ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ชาวกรกฎเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความวุ่นวายเรื่องการทำงาน ใครตั้งใจจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ ดูเหมือนว่าจะมีข้อติดขัด อุปสรรคปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร บางครั้งเราลุยงานด้วยตัวคนเดียวอาจจะไม่พอ ก็ต้องอาศัยความช่วยเหลือจากคนรอบตัวเยอะหน่อย เช่นให้ช่วยติดต่อประสานงานให้ เรียกว่าในเวลานี้การมีทีมงานที่ดีถือเป็นเรื่องจำเป็นเลยก็ได้ อย่างไรก็ตามเชื่อมั่นว่าดวงดาวที่ดีดวงอื่นๆ ที่ยังคอยช่วยเหลือคุณอยู่นั้นจะส่งผลให้มีความสำเร็จและก้าวหน้าในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เป็นอย่างดี มีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายสนับสนุน ส่งผลให้มีข่าวดีเรื่องการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพียงแต่เป็นข่าวดีที่ต้องเหน็ดเหนื่อยสักหน่อย มีเรื่องให้ต้องสู้ ต้องลุย ต้องทำกันเยอะเลยทีเดียว ส่วนเรื่องการเงินก็ต้องเตือนเช่นกัน เพราะคุณเป็นราศีที่มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หนี้สินเก่าๆทั้งหลาย อาจถึงกำหนดชำระในเดือนนี้พร้อมกัน ทำให้เป็นเดือนที่มีรายจ่ายก้อนโตเข้ามา สำหรับใครที่อยากลงทุนที่มีความเสี่ยง เดือนนี้พอมีข่าวดีเข้ามาให้ได้ลุ้น เป็นเดือนที่คุณต้องได้รับผลกำไรและตอบแทนที่ดี แต่ต้องย้ำก่อนว่าเงินได้ก็ส่วนเงินได้ ส่วนฝั่งรายจ่ายก็ยังคงหนักอยู่เหมือนเดิม เรียกได้ว่าเป็นเดือนที่กระเป๋ารั่วอยู่พอสมควร ดังนั้นก็ต้องพยายามวางแผนเรื่องการเก็บออมให้ดี สำหรับเรื่องความรักถือเป็นเดือนที่มีโอกาสดี ดวงดาวพลิกฟื้นไปในทิศทางที่เป็นบวกมากยิ่งขึ้น ใครมีปัญหาหรือมีเรื่องติดขัดอกขัดใจกันมาในช่วงก่อนหน้านี้ เดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หากใครอยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ช่วงเดือนแห่งความรักนี้ จังหวะดวงดาวก็จะส่งผลไปในทิศทางที่เป็นบวกเช่นเดียวกัน มีโอกาสได้เริ่มต้นได้พบเจอกัน บางคู่เจอกันในระหว่างการเดินทาง บางคู่มีคนช่วยแนะนำให้รู้จักกัน หรือบางคู่อาจเจอกันผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ต้องขอเตือนสักหน่อย เพราะราศีของคุณมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายในช่วงนี้ ซึ่งอาจเป็นผลมาจากโรคประจำตัวด้วย ส่วนหนึ่งรวมไปถึงผลจากงานที่รุมเร้าเข้ามา ดังนั้นต้องหมั่นดูแลตัวเองอยู่เสมอ และใช้ความระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ พยายามงดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงทั้งหลายเอาไว้ก่อน